EA เนื้อหอมอีกแล้วหลังนักลงทุนชาวมาเลเซียเข้าเยี่ยมชมบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด และบริษัท Absolute Assembly จำกัด โดยเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ดาทุกเซรีมดเรสซวน และก็นักลงทุนชาวมาเลเซีย ให้ความสนใจในแนวทางและนวัตกรรมตลอดจนเทคโนโลยี ของกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน พร้อมเยี่ยมชมกิจการของบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด และบริษัท Absolute Assembly จำกัด แน่นอนค่ะว่างานนี้คุณสมโพธิอาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเองค่ะสำหรับบริษัทอมิตาเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด และบริษัท Absolute Assembly จำกัดนะคะ เป็นบริษัทย่อยในกลุ่มบริษัทพลังงานบริสุทธิ์ บริษัทไทยแท้ที่เริ่มต้นจากธุรกิจไบโอดีเซล ธุรกิจพลังงานทดแทน ทั้งไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม ซึ่งอมิตาเทคโนโลยีก็ถือว่าเป็นบริษัทที่กำลังโดดเด่นมากในตอนนี้ค่ะ เพราะมีสถานะเป็นทั้งผู้ผลิตและจำหน่ายโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และระบบกักเก็บพลังงานแบบครบวงจรที่ทันสมัย และมีกำลังการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน มีความพร้อมและสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้เลยล่ะค่ะ